สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 2 มีนาคมปี 66 วันพฤหัสบดีแล้วเนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 4 0 กับ 8 40 42 46 48 49 20 24 26 28 29 428 042 280 680 จับคู่ก็ 20 24 26 28 นะคะ หรือจะ 60 62 64 68 เนาะ เลขคู่เลขคี่เนาะ เอา 6 มาใส่ จะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้นะ ต่อไปบ่าย 7 กับ 0 9 กับ 2 ก็ 70 71 72 74 79 76 79 เนาะ 00 02 04 06 07 09 902 270 470 790 นะคะ หรือจี290 ก็ได้นะ จับคู่ก็ 70 72 79 02 07 09 90 92 97 นะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมเช้าลุ้นบ่ายบ่ายลุ้นเช้านะ เขาชอบสลับกันออกเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เฮงเฮงปังปังเด้อ